ตามสูตรเลยฮะ หมูปิ้ง มันต้องมีแซมมันนิดนึง เวลาโดนไฟแล้วมัน อื้อหือเด็ดมาก
สนับสนุนการกินเที่ยวโดย Smile Car Wash โดยพี่เด่นออบิทฝากจันทร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
สวัสดีครับ iDEAX ที วี ครับ เช้าๆก็หาอะไรกินก่อนทำงาน นี่ฮะ สตรีทฟู้ดครับ ก็มาบริเวณตลาดน้ำพุฮะ วันนี้จะพาไปกินหมูปิ้งกันนะฮะ อาหารจานด่วนในช่วงเช้าไม่มีเวลามาก หมูปิ้งข้าวเหนียว หรือไม่ก็ไก่ย่างที่รสชาติเด็ดจริงๆครับ นี่ฮะ อยู่ข้างๆตรงนี้นี่เองโอ้โห วันนี้มานี่เต็มเลยใช่จ้ะ
เต็มเลยวันนี้
ใช่กำลังย่างด้วย
<laughs>
นี่ฮะ เรียกว่า
นี่ด้วย
เมนูขวัญใจ ชาวออฟฟิศยามเช้าจริง เจ็ดไม้ยี่สิบข้าวเหนียวอีกห้าบาทนะ แล้วก็ไก่ย่างเนี่ย
โอ้ยแค่แค่ย่าง
ตับย่าง อันนี้คือ
มันเนี่ยเต็มเลย
หมักไว้ อื้อหือ มันเป็นสูตรยังไงป้า นอกจากมีซอสมีอะไรหมัก
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย อืม
น้ำปลาแล้วก็ชูรส
กระเทียมพริกไทยมีน้ำปลา รสชาติแต่แบบง่ายๆ แบบว่ารสชาติได้รสชาติมาก จัดจ้าน นี่ฮะ เป็นเน้น เน้นแบบเนื้อล้วนๆนะ
คนกันนะคะมันเป็นไก่ตัวไง
อืม อ๋อครับ
มันไก่สดอะไม่ใช่ไก่แบบชิ้นส่วนอะถ้าชิ้นส่วนมันก็เป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อันนี้เนื้อเน้น
เนื้อเน้น
ๆ <laughs> อันนี้ทำไก่ตัวมันแล่เอง
ๆ อ๋อแล่เอง อืม
ไก่สด มาส่งตอนเช้ามืด
อืม เพราะฉะนั้นมันจึง ส่วนใหญ่ก็คือเนี่ย เนื้อล้วนๆครับ บอกว่ารสชาติจะเน้นแบบ กระเทียมพริกไทยหอมๆแล้วก็รสชาติถึงเลยถึงเลย อ่ะราคาจับต้องง่ายเจ็ดไม้ยี่สิบสำหรับหมูปิ้งแล้วก็ ไก่นี่ก็ยี่สิบบาท แล้วก็มีตามสัดส่วนกันไปเนาะมี ตีนด้วยมีปีก นะฮะ ปกติเช้ามานี่ คนจะเยอะหน่อยแต่วันนี้โอ้โหถือว่า ถือว่าโล่งอะ <laughs> มาแล้วพอดีได้ได้ คนไม่มีแบบว่าปกติจะจะเยอะมากอะครับ วันก่อนนี่มาแล้วไก่หมดไม่ทันต้องมาเทคมาถ่ายซ่อม อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าเตาควันกำลังขโมงเลย ตามสูตรเลยฮะหมูปิ้งมันต้องมีแซมมันนิดนึงเวลาโดนไฟแล้วมันเด็ดมากอ่ะผมเอาหมู เจ็ดไม้ ไก่ไม้หนึ่ง ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาไม้นี้ดีกว่านี่อะฮะ เนื้อล้วนๆครับอันนี้ดีกว่าเนาะเล็งอยู่นานนะ ข้าวเหนียวห่อเดียวพอเพราะว่าวันนี้กินเอง เอออีกห่อนึงก็ได้สองสองห่อนี่ฮะยามเช้าบางทีอาหารเร่งด่วนเบื่อข้าวเบื่ออะไรก็เนี่ยฮะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนุ่มนะข้าวเหนียวนุ่ม ใครๆก็บอกข้าวเหนียวนุ่ม เป็นอาหารง่ายๆแต่ว่าโอ้โหรสชาติ ดีเลยครับ เนี่ยมันต้องมีมันแซงกันไปนิดนึงนะพอโดนไฟเข้าไปแล้วโอ้โห ป้าอยู่แถวนี้มา สามสิบปีได้มั้งฮะประมาณนั้น นะข้างตลาด น้ำพุนะฮะด้านซอยด้านซ้ายนี่อ่ะโอเคลืมจ่ายตังค์เลย โอเคขอบคุณป้าครับอ้าวเชิญชวนนะครับป้า <laughs> พูดไม่เป็นแต่ป้าป้าจะย่างต่อแล้ว โอเคครับ
จริงๆเนี่ยร้านเนี้ยนะครับ ป้าชื่อป้าอ่อง แต่เวลาเด็กๆมาถามนะฮะป้าชื่ออะไรป้าชื่ออะไร ป้ามักจะบอกว่าไม่บอกไม่บอก สุดท้ายครับเด็กมันก็เลยเรียก หมูปิ้งป้าไม่บอก หมูปิ้งป้าไม่บอก นี่เอง
ซอยที่เรียกว่าของกินเยอะมาก เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นผัดไทย กระทะทองเหลืองเนี่ยผมไม่รู้เรียกร้านอะไร เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยฮะ มื้อกลางวันคนจะเยอะมาก อืม ขนม นะฮะ แล้วก็ โอ้ย เมื่อก่อนนี้จะหลายอย่างมากนะครับก่อนนี้ก็มีก๋วยจั๊บมีกุ้ยช่ายนะฮะ และซอยนี้นะก็จะเดินผ่านร้าน เอ่อปลาท่องโกสู่สะพานขาวอีกแล้วครับ เดินผ่านอีกแล้วครับ คลิปตัดแล้วนะเดี๋ยวออกเช้านี้เลยเนี่ย จากนั้นก็เข้าทำงานได้พร้อมด้วย ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ย่างนะครับ อาหารง่ายๆครับแต่ว่ารสชาติต้องบอกว่าร้านนี้ขอแนะนำเลย recommend ครับ ใครผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวมาจันทบุรีเช้ามาแวะ ตุนเสบียงผ่านตลาดน้ำพุ ถนนด้านซ้ายแนะนำเลยครับ รสชาติอร่อย
ได้เวลากินเนี่ย มาแล้ว ข้าวเหนียวครับ นี่ก็คือไก่ ง่ายๆครับเช้าๆแบบนี้ก็ นี่ ชิ้นจะไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กนะเพราะว่าผมว่ามันพอดีคำอ่ะ นะครับเจ็ดไม้เนี่ยถือว่าอิ่มนะฮะอิ่มเลยล่ะ ดูข้าวเหนียวก็ต้องเยอะเนี่ย อ่ะดู คือกินได้ภายในคำเดียว อืมหอม กระเทียมพริกไทย นะครับตามสูตรเลย อื้อหือ ข้าวเหนียวนุ่มมาก ถ้าเป็นอย่างนี้มีมันแซมด้วยโอ้โห เนี่ยครับ อืม ของป้าไม่จะไม่เอือมนะฮะเพราะว่า อันนี้เป็นสูตรกระเทียมพริกไทย รสชาติถึง ไม่เค็มเกิน ไม่หวานเกินรสชาติดีมาก จะหารสชาติแบบเนี้ย พอดีอะยาก นะครับเราจะเจอแบบว่า บางทีก็ฉุนไปบางทีก็เน้นเครื่องเทศเยอะไปบางทีก็ ไปหมักใช้สูตรอื่นๆนะฮะมันจะเอือม กินเจ็ดไม้ปั๊บ พอดีเลย หมูเจ็ดข้าวเหนียวหนึ่งอิ่ม มันแทรกนิดนึงที่เรียกว่าโอ้โหช่วยให้มันแบบฟินมาก อืม ป้าจะย่างพอดีอ่ะ ขาเกรียมน้อยมากถ้ามีเกรียมเนี่ยก็จะใช้กรรไกรตัดทิ้งเลยนะฮะ ไก่ย่างที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะ มันน้อยมากหนังน้อยมาก เนื้อล้วนฮะ นี่ผมฉีกให้ดู เนื้อล้วนๆฮะ เนี่ย เนื้อล้วนๆฮะ อื้อหือไก่นุ่ม ไม่แห้งครับไม่แห้งไม่แข็งนุ่มมาก ดูเนื้อล้วนๆครับ ใช้การย่างที่มันไม่ไม่สุกเกิน ไม่ไหม้ นะฮะรสชาติดีด้วย เน้นกระเทียมพริกไทย ดู เนี่ยเนื้อล้วนๆครับ ขาวๆครับ สุกครับกำลังดีฮะ แนะนำเลยนะครับ ใครผ่านมาจันทบุรี จะเดินทางต่อแวะซื้อเสบียงที่ตลาดน้ำพุ อย่าลืมนะครับ ซอยถนนด้านซ้ายของตลาดนะ หันหน้าเข้าตลาดแล้วก็แวะเข้าไปเลยนะครับ อร่อยจริง โอเค ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กับแนวสตรีทฟู้ดหรือแนวอื่นๆ ไอเดียเอ็กซ์ ที วี ครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะฮะ เราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ เนื้อล้วนๆ